ใช่ครับผม
เป็นไงบ้าง
คำถามคือ
วันเป็นยังไงบ้าง
ล่าหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเออ
อีกหนึ่งบทบาทของเราหนังผ
เออคือมันมันก็ดีใจอะครับผมคือ
ี
คือ มันทุกๆผลงานเนาะเราก็เราก็ตั้งใจหมดแหละแต่ว่าอันนี้มันก็เป็น ด้วย ด้วยเป็นหนังผีเรื่องแรกของเป็นผลงานหนังผีเรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วนานๆทีผมจะเล่นหนังสักเรื่องไง แล้วแบบมันออกมากระแสในช่วงต้นค่อนข้างที่จะดีมากอะไรเงี้ยเราเองก็ดีใจกับเอ่อดีใจกับทุกๆทีมงานของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืม
อืมมันก็มันก็ใจฟูอ่ะคือตอนถ่ายทำมันก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้สบายอ่ะเราก็แบบตั้งใจเต็มที่แล้วแล้วการถ่ายหนังผีมันก็ค่อนข้างเหนื่อยมาก แล้วแบบเราเห็นผลงานมันออกมาแล้วมัน เอ้ยคนดูชอบคนดูกลัวคนดูสนุกอะไรเงี้ยรีวิวดีอะไรก็แบบ ดีใจ
อืมร้อยล้านต้องมาไหมฮะอย่างที่เราคาดหวัง
อืม เออผมผมค่อนข้างตามตามในโซเชียลพอสมควร Facebook อะไรพวกเนี้ย Facebook TikTok ซึ่งซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าเนี่ยเปิดตัวมาขนาดนี้ไม่น่ายาก
เออ
เออยังไงก็ฝากด้วยครับผม
เออ
ใครยังไม่ดูก็ไปดูกัน
ก็ยังหวังอยู่ว่าเป็นพระเอกให้ให้ใช้ชื่อว่าพระเอกร้อยล้าน
ร้อยล้านพันล้าน
สาธุสาธุครับผมสาธุว่าเข้า Netflix แล้ว นะ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เอาเตรียมดูหนังด้วย
<laughs> เดี๋ยวลืมไปดูหนังด้วย นั่นแหละครับผมก็ฝากด้วยครับผมกับภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านมันเป็น มันเป็นผมว่ามันเป็นหนังหนังผีที่ ที่ดูแล้วมันมันจะไม่ได้แค่ความหลอนหรือหรือมันจะเป็นหนังผีที่ดูแล้วแบบ สนุกบันเทิงอ่ะเป็นหนังผีที่ใช้คำว่าเป็นหนังผีที่บันเทิง
อืม
ดูแล้วแบบสนุกดูแล้วแบบได้ ได้แบบกรี๊ดได้แบบ
เออ
หัวเราะกับคนข้างๆอะไรเงี้ย
คุณโบเขารีวิวยังไงบ้างเขาไปดูมา
โบตลกมากคือวันวันรอบวันรอบสื่ออ่ะ
วันเราเออกาล่ากาล่า
เอ่อที่นั่งผมอยู่นี่ฮะผมนั่งอยู่นี่โบนั่งอยู่ข้างหลังแล้วผมก็นั่งอยู่กับพี่โขม แล้วโบนั่งอยู่ข้างหลังก็แบบ มีมีเสียงพากย์ตลอดเวลา ตอนที่ผมมันมีมันมีมันมีประโยคที่ผมพูดด่าพูดแบบระบายอารมณ์หยาบคาย
เออเออเออ
ก็มีเลิศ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 มาด้านหลัง
เขาแต่ว่าข้างบ้านกับอนงปะคะ
ใช่ แล้วคือตลกมากแล้วพอพอพอดูเสร็จใช่ป่ะ
อืม
ผมก็ไปเล่าให้พี่โขมฟังว่าพี่โขมได้ยินเสียงคนข้างหลังเปล่านั่นน่ะโบ
เออ
พี่โขมบอกว่า พี่โขมอ่ะเวลาวันวันที่รอบสื่ออ่ะเขาไปดูอ่ะเขาจะไปจะไปดู reaction คนในโรง
เออ
เขาบอกว่าอย่างน้อยกูได้ตัวข้างหลังนี่ตัวนึงละ ตอนแรกเขาไม่รู้เป็นโบแต่แบบมีมีทุกมีมีแบบอู้อ้าตลอดไงเขาก็แบบอ่ะหนังสนุก
เออ
เออ
อืมได้แล้วหนึ่งตัว
แต่กล้องมีจับหน้าได้ทันไงฮะตอนที่เขาแบบรีวิวดู
ยังไม่ทันเห็น
react เขาอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะถ่ายในโรงมองไม่เห็นสิมันมืด
เออปกติมันจะมีกล้องจับ
อืม
react อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหรอ เออก็ถ้าถ้ามีก็ตลกอ่ะเพราะว่าโบคือแบบเสีย รบกวนสมาธิผมมากอยู่ข้างหลังแล้ว ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ตลกดี
เขาให้คะแนนไหมว่าแบบว่าอุ้ยกี่คะแนนมาเต็มสิบ
คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าคือผมอะด้วยความที่ผม ทำงานเนาะแล้วก็แล้วก็ถ่ายมาทั้งเรื่องผมก็จะเห็นผมจะรู้เรื่องอยู่แล้วอะผมจะรู้เรื่องของหนังเรื่องนี้อยู่แล้วไงธรรมดาใช่ไหม ผมก็เองก็จะแบบ ดูเรื่อง องค์ประกอบอะไรต่างๆของหนังไปเรื่อยๆแล้วก็จะคอยดูณวันที่ดูรอบสื่อนะผมก็จะคอยดู reaction คนดูอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสตัวหนังแบบมันก็ไม่มีสมาธิร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าโบอ่ะพอหนังจบออกมาโบบอกว่าเป็นเรื่องที่พี่สามารถ proud ภูมิใจกับตัวเองได้เลยนะมันดีมากๆอะไรเงี้ยอืม ก็ก็
ก็ฟังความภูมิใจ
ก็ดีที่เขาชอบ
พอฟังคำนี้แล้วเรายังไง
คือเนื่องด้วยโบเป็นนักแสดงเหมือนกันนะแล้วแล้วเราเขาก็ชื่นชมในในผลงานอ่ะไม่ได้แค่ตัวเราอ่ะแต่เขาชื่นชมทั้งผลผลงานก้อนนี้ทั้งชิ้นนะเขาบอกว่าแบบ หนูชอบมากแบบมันมันเป็นหนังดีมากหนูไม่รู้จะติอะไรเลยอะไรเงี้ย
แต่แต่จะสิ้นปีแล้วแต่ตั้งแต่ต้นปีมาพี่เล็กก็มีงานทั้งไทยและเทศต่างๆให้แฟนๆได้ติดตามเยอะแยะมากมาย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
งานเยอะอะครับอืม
เออ
<laughs> ปีนี้งานเยอะ
ใช่ไหมปีนี้
ใช่ปีหน้าก็งานเยอะครับผม <laughs> ก็ทำงาน
เออมันสวนกระแสคนอื่น
ฮะ สุก็คนอื่นเขาก็มีงานกันเหรอไม่ใช่เหรอ
มีงานแต่อาจจะไม่ได้แบบ
บางคนเขาบางบางคนเขาปีละเรื่องอะไรอย่างนี้เลย
อย่างเรา อ่ะพี่เล็กพรีเซนเตอร์
อ๋อ
อะไรก็เข้า
แฟนมีตหนังละครต่าง
ก็เอ่อขอให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ไม่หรอกคือเล็กว่ามันมันอยู่ที่พวกเรื่องพวกนี้อยู่ที่จังหวะด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่บางทีเราตั้งใจให้แทบตายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงจังหวะของเราเล็กก็อาจจะเล็กก็รู้สึกว่า เราเองก็เราเองก็ตั้งใจทำงานอ่ะแล้วเราก็เราก็ ตั้งใจทำงานของเราไปเรื่อยๆเราเราเองไม่ได้แบบ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราด้วยแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันที่ที่ยังมีผู้ใหญ่เอ่อ เลือกยังมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูอะไรเราเนี่ยมันก็ มันก็ ถือว่าเล็กโชคดีแล้วขอบคุณขอบคุณทุกๆทุกๆขอบคุณพลังจากแฟนๆด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยอะไรเงี้ยครับผมขอบคุณตัวเองด้วยที่ตั้งใจอืม
เอาแต่ความรู้สึกของเราตอนที่แบบว่าหลายๆช่องเขาก็จะแบบว่า
ๆปีหน้าก็ยัง
บอกต่อต่อกันมาว่าแบบลดการผลิตอะไรเงี้ยตัวเราเองตอนที่เราได้ยินคำแบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อืมเล็กว่ามันก็ด้วยอุตสาหกรรมของวงการบันเทิงที่เล็กใช้คำว่ามันเปลี่ยนไปแล้วกันเล็กว่ามันมันใช้คำว่าลดลงไหมมันแล้วแต่ภาคส่วนอะเล็กใช้คำว่าโดยรวมมันมันมีการเจริญเติบโตของมันเนาะ มันเราเองก็ต้องปรับตัวให้ให้ให้เข้ากับให้เข้ากับอุตสาหกรรมให้เข้ากับเทรนด์ที่เราอยู่อะไรเงี้ยมันมันก็ใช้คำว่าเล็กว่าคนทำงานทุกคนน่ะมันยุคเนี้ยด้วยความที่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมากมีโซเชียลเข้ามาทุกอย่างอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอะไรต่างๆมันมันเปลี่ยนเร็วอยู่แล้วอะเราเองก็คือ เราเองก็จะมาตัวเราเองก็จะมาแบบอยู่เฉยๆเอ้ยฉันก็เป็นนักแสดงเล่นของฉันไปแค่นี้ไม่ได้เราเองก็ต้องขยับตามด้วยก็แค่นั้นเองครับผมอืม
ก็ยังยึดมั่นทำงาน
อืม
แต่ทำงานหาเงิน
ทำงาน ทำงาน
หาเงินทำงานหาเงิน
ทำงานอืม
หาเงินเออ
แต่งงาน
อ่า
อืม
ทำงานหาเงินแต่งงาน
ครับผม
ได้นะเรื่องนี้ได้
ก็ยังมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละ
เออเพราะเราก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้
จะ ปักหมุดแล้ว
ก็ปักมาตั้งนานแล้วเออก็ ให้รอให้ถึงจังหวะครับผมอืมเราเองก็ ไม่ไม่ไปไหนแล้วอืม มองกล้องด้วยใช่ เผื่อว่าจะเขาจะได้ดู พี่ไม่ไปไหนแล้ว
อืม
อ่า
<laughs>
ชาวี เออ จริงๆเรื่องความสัมพันธ์เรามีโอกาสได้คุยกันไหมครับหมายถึงว่าหลังบ้านแบบเรื่อง อนาคตต่าง
ก็ต้องมีต้องมีมีอยู่แล้วครับผมมีอยู่แล้วมันก็มันก็เป็นหนึ่งใน part ที่ เป็น step ต่อไปของชีวิตเนาะ คือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำแบบนี้นะแต่สำหรับสำหรับผมมันก็คือเออเราเองก็อยากจะ go on step ต่อไปที่เราจะไปมันก็มันก็จะมีเรื่องนี้อยู่ด้วย ก็มีเรื่องการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยแต่ว่ามันก็ทุกอย่างมันก็เป็นจังหวะ อยู่ที่จังหวะเราเองก็แบบไม่ได้แบบมีฤกษ์มี เอ่อวันกำหนดแน่นอนอะไรขนาดนั้นมันก็เป็นเรื่องของจังหวะชีวิตที่แบบเดี๋ยววันไหนมันได้มันพร้อมมันมันจะ มันจะถึงเวลานั้นจริงๆทุกคนก็คงเห็นเอง เราเองด้วยเราเองด้วยก็คงเห็นเอง
เดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็เปิดกว้างแบบว่าแฟนคลับอะไรเขาก็ยอมรับในการที่ว่าเออศิลปินเขาก็แบบไปแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างนี้
เล็กเชื่อว่ามันก็ยังมีแฟนๆหลายๆคนที่ต่างคนต่างความคิดนะแต่เพียงแต่ว่า แฟนๆของเล็กเองเขาเขาเข้าใจอยู่แล้วด้วยอายุด้วย <laughs> อะไรเงี้ยอืมแล้วแล้ว แล้วเราเป็นคนเปิดเผยเราเป็นคนชัดเจนกับอะไรพวกนี้อ่ะ เล็กว่าแฟนๆทุกของเล็กทุกคนตอนนี้ก็รักเล็กที่ตัวเล็ก
ๆอือฮึ
รักที่ผลงานไม่ได้รักเพราะว่าอ๋อเล็กไม่มีแฟนหรือว่าเล็กมีแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยอืมเขาก็รักที่ตัวผมเองแล้วก็รักที่ผลงานเราเองก็ขอบคุณแฟนๆเราตรงนี้ด้วยอืม
ก็เหมือนเขาเรารักใครเขาก็รักด้วยอย่างเงี้ยมันเป็น
ใช่เล็กว่ามันคือการ แฟนคลับผมอยู่กับผมมาเป็นสิบปีแล้วอ่ะเขามันมันคือการมันคือการมันไม่ใช่ความหลงไหลในตัวผู้ชายคนนี้อย่างเดียวอ่ะมันคือการเอ่อมันคือสายสัมพันธ์นะเรียกว่าของของของนักแสดงของศิลปินกับแฟนคลับที่แบบมันคือสายสัมพันธ์ที่แบบมันเหมือนโตมาด้วยกันแบบเราเขาเห็นเราอยู่ในหน้าจอมันแบบเหมือนได้เห็นพัฒนาการได้เห็นการเติบโตของเรามาเรื่อยๆแล้วมันเหมือนเป็นแบบสายสัมพันธ์ที่มันแบบ แน่นแฟ้นอ่ะเหมือนแบบเขาเองก็สนับสนุนเรา support เราเขามาหาเราเราเองก็ได้พลังจากเขาเขาเองก็ได้พลังจากเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ support กัน
แต่หลายคนก็อืมแต่เขาก็ชมว่าแบบคู่ของเราแบบไม่ได้แบบติดหรูฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเขาก็ชมว่าแบบเป็นคู่ที่แบบ เรียบง่ายติดดินกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ก็เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ดีกว่าเพราะว่าเพราะว่า
เออ
เราโบกับเล็กอาจจะคล้ายๆกันคือเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าต้องอุ้ย หวือหวาอะไรแบบนั้นอ่ะมันมันก็เลยเรียกว่ามันก็เลยเข้ากันได้ดีด้วย
คิดว่าไอ้ส่วนนี้ไหมครับที่ทำให้เราแบบเอออย่างที่บอกเข้ากันได้ดีคุยกันลงตัวความเป็นกันเอง
ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งก็แบบกินอะไรก็ได้อยู่ไหนก็ได้แค่แค่แบบอ่ะเราทำงานทำงานหาเงินมาก็เอาที่มัน สบายเออไม่ได้ลำบากแค่นั้นก็โอเคแล้ว
ซึ่งเขาก็เป็น
แล้วมีมุมแล้ว
ซึ่งเขาก็เป็นแบบเราด้วย
ใช่คือโบโบนี่หลายๆอย่างง่ายกว่าเล็กอีกด้วยความที่แบบเออญาติญาติเขาหรือว่าบ้านฝั่งพ่อฝั่งแม่เขาบางคนว่าแบบยังยัง
บ้านบ้าน
ยังเป็นแบบ feel แบบ เอ่อทำเกษตรกรรมอะไรเงี้ยเขาอยู่กันแบบชิลๆแบบนั้นจริงๆซึ่งเราเองก็ได้เสพอะไรเงี้ยเราก็ happy เราก็ชอบเรามันมันเราเองชอบด้วย